สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ บรรยากาศหลังเลิกงาน มื้อนี้ ไปลำอยู่ใกล้สำนักงานพี่น้องครับ บ้านหยังบ่จำบ่ได้ฮู้แต่ว่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม สิลำไกลหรือไกล ลำไกลหรือลำไกล พบกับไลมอนลิทิไก ไลมอนเอฟโอไลมอนลิทิไก เพราะว่าไก่มีแล้วนะ เราไปอยู่เสียงอีสานเด้
นี่แหละพอดี
เอาตัวก๊อปปี้เด้
นี่แหละพอดีจะถ่ายเพชรนนตุนยำเสามาถ่าย
ไลมอนลิทิไก เพชรนุ่นตุนโอ้
ฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันครับ
ฝากไว้ มันสิมาเอาเมื่อไหร่เนาะครับผม <laughs> ฝากไว้นะฝากไว้เนาะ สิมาเอาน้ำมือไหนแต่เนี่ย ขึ้นน้ำอยู่เด้ขึ้นน้ำอยู่
ฝากไปน้ำแน่กันแล้วกันครับ
เปิดเออ ฝากอย่างนอกพวกขาเลย
ก็ไต่ก็ไม่ใช่ปะ
ป้าเราก็ยิ้มยิ้มมีเสน่ห์ทำไง
ให้ก็ผู้ลางคนอยู่ดอกผู้สาวมาบอกล่านี่แหม
ป้า
สาววาสนามาบอกล่าแหม
สาวาสนา
เออ
ไอ้บันจุนตัวนี้ไหมโอ้ไอ้บุญจันทร์โอ้ยตายแล้ว
ไอ้บัตรชุนนี่นี่ไอ้บุญจันทร์
ไอ้บันจุไอ้บุญจันทร์
ไอ้บุญจันทร์สาววาสนามาบอกว่าคันสิเลิกกันก็บอกล่า
น้ำตาไหลอาบแก้มไหลมาฮอดแค่ว่องโอ้แมน
โทรมากก็ได้ เอาว่ากันดู
คนละอันคนละเรื่อง
น้ำตาไหลอาบแก้ม
คน
หัดลำน้ำตาไหลอาบแก้ม
เดี๋ยว
ไหลลงมาโหดเขียวว่องกันน่ะ
เยี่ย เอาพญากันใส่ไปใส่คือไปเห็นเรามาถ่ายคลิปว่ะ
บ่ทายแล้ว
ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
เขาไปนั่งหากระบอกเงี้ยวแล้ว
เอาตี โอ้ประทันเราตัวสั่น
ทหารโดดทหารโดด
แม่ไปนอนใส่นี่ บ่ไปนอนบันแพงบ่ โอเค
อ๋อผ่านบ้านอยู่แม่สิไปนอนหยังพูด
เอาตีมันผ่านอยู่บ่ผ่านอยู่เนาะ
เด็กหน่อยไปใช่ปะ
ลำน้ำมูลไร้มูลเรียวรัง ต้องฝากฟัง อยู่ไสล่ะโตกับตีเล็กอยู่ไส มื้อนี้ก็พี่น้องเลียหลายๆครับงานฟรี ถ้าเก็บบัตรนี่ก็ ถ้าเก็บบัตรก็สิบ่หลายปานนี้นะโอ้บ่แม่น หลายคือเก่าล่ะพี่น้องหลายคือเก่าครับมื้อนี้งานฟรี
ไปแล้วครับพี่หอมบ๊ายบาย
อุ้ยผู้ชายผู้หญิงข่มขืนผู้ชาย อุ้ยแม่นบ่วะ คนลุก วันนี้เราก็จะเดินทางประมาณ183กิโลเมตร
เบิ่งหมาล่ำแล้วเก็บของเสียขายพร้อม
ครับ โอ้ เอาสู่ต่อไปพี่น้องครับ มื้อนี้เดินทาง เกือบไกล ก็แล้วกัน ยัง เก็บของเก็บหยังแล้วเอ้า วันนี้เราก็จะเดินทางใกล้นะฮะ แม่นสิไกลหรือใกล้หรือไกลหรือไกลไกล กะช่าง ไปคือเก่าล่ะ บอกเด็กน้อยไป
ว่าเห็นมันอยู่นี่ เห็นมันจับคนสุดแม่ว่าจะ
มันอยู่ในใต้เวทีแม่นติเมื่อกี้นี่
โมเมนช่องไหนไปมันจะ
มื้อนี้เขาสิเข้าโดมบ่นี่
เขาสิเขาอยู่บ่
รถบัสเข้าโดมบ่มันอยู่ใกล้ โดมเลยเดะ ห่างจากโดม5 กิโล เขาเจ้าเข้าโดมบ่รถบัสนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องครับ เก็บของ
พี่จ๋ามอนิเตอร์พี่ตาย
เออ
มันดับมันบ่ดังมันดังมาที่บาท
ตีกันใส่ว่าในฮอดท่อนลำพะเนาะ
แล้วก็ได้โจได้จ้ะ
เออ เขาก็จวดเนาะจักสิว่าจั่งใด มันมังกันแล้วมันมังกันแล้วฮอดเพลงนี้นะมึงเด้อมึงเด้อมาเออมึงเด้อมึงเด้อมาเพลงนี้ขึ้นก่อนเด้อมึงเจอกูแท้จังซี้นะ แพ้ลำได้สองท่อนใส่กันเลยว่าเอาอย่าให้เขาเจ้าลำนะเฮาใส่ก่อนก่อนเลย <laughs>
มันจะได้ลองไหมบ่
เออ เออมันจั่งได้ร้องใหม่ได้ร้องใหม่อีหลี
ลองไหมตัวหัวกันมาได้สองควบนี่แม่สู
<laughs>
เดี๋ยวมึงเจอกูบอกนักดนตรีลงไปนวลมัน <laughs> ก็มูนี่
ใจเย็น
เพื่อนก้อนหนานั่นเขาโจะมาจันกับบ่ตีกันบ่ตีกันใช้ผู้หยอดรวย
เออ เขาตีกันใส่ผู้ยอดรวย เขาได้ยินเขาว่า
โยกโยก
อิหยังเกาะ
เสียงกาเบาเบาบอนเป้ง
เออเสียงกาเว้าของขึ้นเลยบัดนี้เฮ้ยกูแท้แท้บักนี่มึงเสียงกาเว้าว่า เสียงคำฮอนใจผลเล่าในช่วงหมู่มึงมาแล้วไฟเริ่มขึ้นแล้วบัดนี้
มึง สัว ผู้หยอดรวยได้มันเป็นสวดพันยับกูถามก่อน
<laughs> ตี
ของขึ้นเลยบอกแบบ
ตีกันใส่ผู้ยอดรวย
ลิงล่มขึ้นเลยบอกแบบว้าว
เออ เงือดไหล
จักจัก
แต่ยังไงเลยนะมันขึ้นเลยไหมตีกันใส่เพลงผู้ยอดรวยเนาะ
เงินไหล เจ๊โจโจบ่ว่าหรอ
เออ มันตีใส่กันแม่ใส่ถ้าสมมุติตีกันใส่เพลงไม่ห่างก็ว่าหยังดอก
อันนี้ใครจะรับไปนะคะบอกเนี้ยมาเราก็เลยถ่ายคลิปหรอก
เอาเปิด
แบตหนูบ่มีเลยหนูลืมเอาสายสาด หนูลืมเอาสายสาดไปนำ
ผู้ใดอั่นจุดอ้อยผู้เมื่อคืนนี่
ก็เลยเห็นว่า
เอา เอา อันนี้ไว้นะเอาไว้ เดี๋ยวพับอันนี้ก่อนแป๊บนึง พี่น้องกับเมืองบรรยากาศ ไปซะก่อน เอาหมอนมา แล้วมันถอดเกลือไว้สิเพื่ออิหยัง อืม ก็อันนี้คือมูลเอเลียนสิ
ว้าแบตเหลือ5%สุดท้าย
อืมชัด
อุ้ยแบตได้ไหมสิถ่ายคลิปก็ถ่ายบ่ได้ รถประสานมันมุมขึ้นเด้อไปทะเบิ่งกัน แต่คลิปประสานดอก
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาบางทีอั่นต่อยลาพี่น้อง หิวข้าวแฮง
โอ้ยจะลมอีกแล้วสภาพ
สะพานพระรามสองมุนเอเล่อยู่
เดี๋ยว
สั่งให้คนเขาไปตายคักเนาะ
บ่เหลืออีกเทื่อดอก
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ วันนี้สิพาพี่น้อง ออกทางเดินนะครับ นี่ไปที่โกสุมพิสัย เอา บอกกันคลิปต่อไปบัด
ยานฟังคิดถึงจะดึงอายบ่อยู่ ทางผู้มันปวดเจ้าจ้า หนาวอันตูบใส่กัน ก็กำมือ
ยังกันใส่ไปใส่บุญเนี่ยเอาฟังคลิปต่อไปครับ